เตรียมเปิดตัว infinix Note สิบสอง Series ที่ไทยวันนี้เวลา 17 นาฬิกา สมาร์ทโฟนเกมมิ่งยืนหนึ่งทุกสนามรบ ล่าสุดทาง Infinix ประเทศไทย ได้เตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนเกมมิ่งตระกูล Note Series อย่าง infinix Note สิบสอง Series ในวันนี้ครับ ในเวลา ห้าโมงเย็นครับ โดย infinix Note สิบสอง Series ที่มาพร้อมกับสโลแกนที่ว่า Arena Master ยืนหนึ่งทุกสนามรบ โดยสมาร์ทโฟน infinix Note สิบสอง มีหน้าจอ AMOLED ขนาดใหญ่ถึง หกจุดเจ็ด นิ้ว เป็นแบบ Full เอช ดี Plus ใช้ชิปตัวแรงอย่าง MediaTek Helio จี เก้าสิบหก ให้แรมมาที่ แปด กิก และเพิ่มได้อีก ห้า กิก รวมสูงสุดได้ถึง สิบสาม กิกเลยทีเดียวครับ ส่วนรอมให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก เพื่อตอบสนองการเล่นเกมที่ลื่นไหล และเพลิดเพลินไปกับความบันเทิง ได้อย่างเหนือระดับในราคาสุดคุ้ม ให้กล้องหลังเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์มีชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์อีกด้วยครับ ส่วนจะมีราคาที่เท่าไหร่ เราคงต้องรอดูกันเย็นนี้กันอีกทีนะครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ